ยิ้มหวานหวานให้หน่อยสิ ชิว ชิว อุ๊ รายการ ใครเอ่ย คนนี้ใครเอ่ยอ่ะจ๊ะเอ๋ งำงำงำ ใครกินนมเสร็จแล้วโอ้หนูกินนมเสร็จแล้วเหรอโอ้อร่อยไหมคะ อร่อยโอ้ กินเยอะแยะเลยกินเก่งมากเลย ใช่ไหมคะ อืม วันนี้วันหยุดใช่ไหมอืมวันนี้วันหยุด ทุกคนเขาหยุดงานกันหมดเลยเอ้าฮันนี่หยุดงานไหมคะ ตุ้มตุ้มหนูไม่หยุดเลย ว้าว <laughs> เหรอหนูหนูทำงานอะไรมาคะ อ๋อหนูไปทำงานเป็นเครื่องปั๊มนมมาใช่ไหม เครื่องปั๊มนมเขาหยุดงานไหม เขาไม่หยุดงานกันหรอกหมามา ใช่ไหมโอ้ ไงไงเครื่องปั๊มนมมันถีบถีบใหญ่เลยวะ ไงวันนี้อยากฟังนิทานอะไรอีก เดี๋ยวไว้เราฟังตอนเย็นเนาะ โอ้เดี๋ยวรอบเช้าเรากินนมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็นอนกันก่อนเนาะ เนาะ นี่ไหนไข่มันน่ารักนะ ใครชื่อฮันนี่ยกมือขึ้น เฮ้ย โย่ชื่อฮันนี่เหรอคะอ้า ตัวลิ้นขาวเลยเว้ย เดี๋ยวเราแปรงลิ้นกันเนาะ ลิ้นขาวเลยใครคนนี้เนี่ยลิ้นขาวเลย เด็กน้อยจ๊ะเอ๋ ยุ่มจุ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 มเจาะเจาะเจาะ อันนี้คะ อันนี้ จ๊ะเอ๋ ง่วงยังลูก ง่วงยัง น้องง่วงไหมคะ หูตาใสแป๋วขนาดนี้ไม่น่าง่วงเลย โอ้ ไง เด็กหญิงฮันนี่ ง่า โอ้สบาย โอ้ ชุดสวยเลย โอ้ ไงลูก หืม จ้า <laughs> ไหน ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว อยากไปเที่ยวหรือยัง อยากไปเที่ยวหรือยังโอ้ชูไม้ชูมือเก่งเว้ย โอ้โห <laughs> ดุกดิกดุกดิกใครมันเป็นดุกดิก อาจารย์จ้าอาจารย์จ้าอาจารย์จ้าเย้ ไง มามา มามา คนนี้ฮันนี่ คนนี้มามา ใช่ไหมคะ โอ้ขึ้นขาดขึ้นขาดแล้วเว้ย ไอ้นี่น้ำลายน้ำลาย ใช้เล่นน้ำลาย เอ้า <laughs> ไง เด็กน้อยตอนเช้า บ๊ายบายบ๊ายบายอืมทำตาน่ารักจังเลยวะ ไง สวัสดีทุกคน คนนี้ฮันนี่เอง เนาะฮันนี่